อุปทานก็คือความยึดมั่น ก็ยึดมั่นว่าเราว่าของเรานี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะยึดในไหนก็ยึดในขันธ์ห้านั่นเอง จึงตัวขันธ์ห้าเมื่อเรียกเต็มยศชื่อจริง จึงได้ชื่อว่าอุปาทานขันธ์ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น ขันธ์แปลว่าหมู่หรือกอง ก็คือกลุ่มที่มากกว่าหนึ่งนั่นแหละ เช่น ทุกขขันธัสสะ นะ แห่งกองทุกข์ เห็นไหมว่าคำว่าขันธ์ยังใช้กับทุกข์ก็ได้ ใช้กับอุปทานขันธ์ห้าก็ได้ นั่นนะคืออุปทาน หลักๆเราก็ยึดวนอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ จะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็จะยึดกันอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยใด บางพระสูตรพระองค์จึงใช้ว่าเราถูกสิ่งเหล่านี้เคี้ยวกิน เคี้ยวกินเพราะเราก็ไปยึดว่ามันเป็นของเรา พอไปยึดว่าเป็นของเราเราก็จะสุขทุกข์เพราะมัน แล้วหลายครั้งหลายคนก็ยอมทำบาปทำอกุศลเพราะสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายพอทำบาปทำอกุศลตัวเองก็ต้องได้รับผลของการกระทำ ชีวิตเกิดความทุกข์เดือดร้อนบ้าง ตายไปไปอบายทุกขติวินิบาตนรก ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตบ้าง นี่ไง มันยืดยาวจริงๆ